ทีวีบูรพาบิ๊กสเต็ปเปิดทางดร.สาธิตวิทยากร ถือหุ้นใหญ่ชู Millisecond เปิดธุรกิจเพื่อความยั่งยืน พร้อมรุกตลาดหนังซีรีส์บุกตลาดโลก ดร.สาธิตวิทยากร นักลงทุนผู้คร่ำหวอดวงการ healthcare เข้าถือหุ้นใหญ่ในทีวีบูรพาพร้อมปรับโครงสร้างธุรกิจในรูปแบบโฮลดิ้งในนาม Millisecond โดยมีบริษัทในเครือได้แก่บุรพาผู้พัฒนาธุรกิจเพื่อความยั่งยืน ต่อยอดธุรกิจเพื่อสังคม ด้วยการเชื่อมโยงเครือข่ายพันธมิตรธุรกิจและชุมชนที่เข้มแข็ง และเคาน์เตอร์รุกผลิตภาพยนตร์ ซีรีส์ สารคดี เอเจนซี่ โฆษณา และ festival ควบคู่กับเทคโนโลยี AI ขับเคลื่อนธุรกิจ Media and Content ให้เติบโตอย่างยั่งยืน มุ่งผลลัพธ์ที่ดีของสังคมเป็นสำคัญ
ก็ วันนี้เป็นการเปิดตัวของบริษัท Millisecond นะครับ ก็เป็น คอนเซปต์ที่เราจะสร้างสิ่งดีๆ ภายในเสี้ยววินาทีร่วมกัน นะพยายามตามคอนเซปต์ที่เราดูในคลิปวิดีโอต่างๆทำยังไงที่จะให้คนเราเปลี่ยนแปลงภายในเสี้ยววินาที นั่นคือหน้าที่ของบริษัท Millisecond ที่จะสร้างสื่อสร้าง media ต่างๆ ให้กับคนชุมชนต่างๆนะมาช่วยกันทำความดีเพื่อคนชุมชนและสังคมที่ดีขึ้นครับ
ก็ถามเรื่องของการลงทุนในครั้งนี้ครับ เห็นว่าไม่ได้ทำเฉพาะ media อย่างเดียวแต่ว่าจะทำรูปแบบของอย่างอื่นโดยเฉพาะธุรกิจเพื่อสังคมด้วยใช่ไหมครับ
ครับ ครับก็ ผมไปเจอบริษัทเล็กๆนะครับก็คือบริษัททีวีบูรพาเนี่ยนะอย่างที่บอกไปว่า DNA ของคนกลุ่มนี้เนี่ยเป็น DNA ที่ น่าเชิดชูนะครับเพราะว่าเขามีหน้าที่คือเชิดชูคนดีๆ ให้กับสังคมได้รับรู้เพราะฉะนั้นคอนเทนต์ต่างๆคนทำงานนะเป็นสิ่งที่ผมเห็นว่ามีความสำคัญที่จะสร้าง วัฒนธรรมของสังคมใหม่ๆให้ดีขึ้นนะครับก็เลยเข้ามาร่วมลงทุนในบริษัทนี้ แล้วก็ผลักดันให้ไปสู่ทางด้านดิจิทัลให้มากขึ้นทำสื่อให้เป็น ออนไลน์ให้กับ คนต่างๆให้เห็นได้ง่ายขึ้นสั้นๆนะครับแล้วก็ที่สำคัญผลักดัน ESG ในประเทศของเราให้มันดีขึ้น นอกจากนั้นแล้วบริษัทก็ไป เน้นเรื่องของการทำ advertisement การทำสื่อการทำหนังสารคดีหรือว่าหนังซีรีส์ต่างๆที่จะสร้าง เกี่ยวกับผลักดันให้เกิดแรงบันดาลใจที่ให้คนมาทำดีๆนะครับอันนั้นก็จะเกิด Product ใหม่ๆขึ้นมาในสิ้นปีนี้นะครับเรื่องของสารคดีที่ดีเรื่องของซีรีส์ที่จะมากระตุ้นทำให้คน เปลี่ยนใช้เสี้ยววินาทีลุกขึ้นมาทำความดีกันนะครับอันนั้นคือหน้าที่ของ Millisecond ที่เราจะทำให้เกิดขึ้นครับ
จากธุรกิจ healthcare โรงพยาบาลครับแล้วกระโดดเข้ามาทำตัวธุรกิจ media มันมีความท้าทายยังไงบ้างไหม
โอ้มันคนละเรื่องเลยนะครับแต่แกนหลักเหมือนกันนะครับในบริษัท Principal Capital ที่เราทำโรงพยาบาลเนี่ย Purpose จุดประสงค์ของบริษัทก็คือ สร้างคนที่จะเป็นผู้ให้เพื่อดูแลคนชุมชนสังคม มันก็หลักเกณฑ์เดียวกันนะ เราดูแลคนชุมชนสังคมทางด้านสุขภาพ แต่ทางด้าน Millisecond จะดูแลเรื่องสื่อเรื่อง การเข้าถึงคน การจะทำยังไงให้กับคนมาร่วมกันทำดี แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็จะรวมกันมาเป็นคนชุมชนและสังคมเดียวกันนะแต่คนละด้านคนละมุมกันงั้นก็คิดว่า ในที่สุดแล้วเดี๋ยวมาอาจจะมาทำให้โลกนี้ดีขึ้นดีขึ้นเหมือนกันครับ
เห็นบอกว่าธุรกิจนี้ก็ไม่ได้มุ่งถึงกำผลกำไรด้วย
ครับ ถ้าพูดอย่างนั้นเดี๋ยวพนักงานลาออกหมดเลย <laughs> คือต้องมีเงินหล่อเลี้ยงองค์กรพนักงานให้เขาอยู่ได้อย่างมีความสุขนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องทำเพื่อเหมือนกับที่เราพูดกันนะครับ จะทำให้เกิดความยั่งยืนได้ people planet profit ต้องมาด้วยกันนะครับ จะต้องมีเงินมีทรัพยากรเพียงพอที่จะผลักดันคนกลุ่ม ที่ทำความดีให้เขายั่งยืนต่อไปนะครับ เราคงทำเพื่อ รายได้ด้วยเพื่อ profit ด้วย แต่เราเอา profit นั้นมาให้กับพนักงานที่มี DNA เดียวกันให้แล้วก็เอาเงินไปต่อเพื่อสร้างชุมชนให้แข็งแรง ชุมชนดีๆให้แข็งแรง ครับอย่างอำนาจเจริญเนี่ยก็ต้องไปสนับสนุนเขาไปทำ กาแฟดอยช้างทำยังไงให้เขามีความ ขยายงานไปสู่ทั่วโลกได้ดีขึ้นนะครับอันนั้นก็คือสิ่งที่จะต้องมีปัจจัยนะครับ เราไม่ได้เรียกว่า profit เราเรียกว่าปัจจัยที่จะทำให้เกิดแรงผลักดันให้เกิดขึ้นได้นะครับ แต่ถ้าทำไปถ้าขาดทุนเงินขาดไปเรื่อยๆ อย่างที่เราเรียกกันว่าเป็น sunrise sunset เนี่ย มันจะอยู่อย่างไม่ยั่งยืน เพราะฉะนั้นเราจะต้องทำให้เป็นธุรกิจ sunrise นะครับเอา ESG เข้ามาเอา AI เข้ามา มีรายได้หล่อเลี้ยงบริษัทเพื่อให้เกิดสิ่งดีๆต่อไปอย่างยั่งยืนครับ
การเปิดตัวครั้งนี้ค่ะ สร้างความยั่งยืนอะไรยังไงบ้าง
ความยั่งยืนณจุดแรกที่เราคิดว่าจะทำได้ก็คือเราจะสร้างแรงบันดาลใจให้กับสังคมให้กับเด็กๆเยาวชน หรือว่าผู้ใหญ่ที่ดูรายการที่ดูคลิปนะครับ ผู้ใหญ่ก็อาจจะยุคเก่าก็อาจจะดูทีวีกันอยู่แล้วนะครับ แต่ยุคใหม่เนี่ยไม่ได้ดูทีวี เราจะสร้างแรงบันดาลใจเขายังไงให้เกิด การเปลี่ยนแปลงในใจเขาอยากจะทำสิ่งดีๆมากขึ้นมากขึ้น บางอย่างเขาอยากจะ ถึงจุดหนึ่งเขาอาจจะท้อแท้ เราจะทำไงเพื่อปลุก กำลังใจให้เขาไม่ท้อแท้ แล้วก็มาสู้ ในสิ่งที่เขาจะต้องยืนหยัดได้ในโลกนี้นะครับ อันนั้นก็คือสร้างแรงบันดาลใจต่างๆ นั่นคือจุดประสงค์ที่เราจะสร้าง Millisecond ขึ้นมาครับ
โอเคขอบคุณครับดรครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับดรครับถ่ายรูป
โปรเจกต์อันนี้มันมีความพิเศษยังไงบ้าง
จริงแล้วก็พิเศษหลายโปรเจกต์ ก็จริงแล้วคือหลักๆปีนี้เราจะได้เจอแน่ๆคือ Summer with บัวขาวครับ และตัวอื่นเราก็ยังอยู่ในการที่พัฒนาอยู่นะครับ ซีรีส์กับการร่วมทุนคือซีรีส์ที่ร่วมกับทางเกาหลีร่วมกับเกาหลีครับ ตอนนี้กำลังดำเนินการอยู่ก็ อยาก เก็บอุบไว้นิดนึงนะครับ แต่ว่าตอนนี้บทเสร็จแล้วผู้กำกับได้แล้วนะครับ ตอนนี้รออีกสัก2 ปีถึงจะเสร็จครับ ใช่ครับ มีพี่บัวขาวแล้ว เรียลิตี้ครับ เรียลิตี้ เด็กจับเด็กนักเรียน4คนไป summer ที่ค่ายบัวขาวครับ ก็พี่บัวขาวมีชื่อเสียงโด่งดังในต่างประเทศอยู่แล้วเราก็คิดว่าการทำเรียลิตี้ครั้งนี้เนี่ยครับเพื่อจะออกไปตลาดโลกด้วยไม่ใช่เฉพาะที่เมืองไทยอย่างเดียวครับผม
มองว่าเรื่องนี้มันจะแบบสร้างแรงบันดาลใจให้พวกเด็กๆอะไร
ครับ มันจะสอนเรื่องการเรียนรู้การใช้ชีวิตแล้วก็การใช้ศาสตร์ของมวยไทยซึ่งมันเป็นซอฟต์พาวเวอร์อยู่แล้วเนี่ยในการที่จะ เขาเรียกเหมือนกับปรับเปลี่ยนตัวเองเพื่อให้ใช้ในชีวิตประจำวันของเขาได้
พูดถึงการจับมือร่วมกันกับการทำธุรกิจนี้เนี่ยค่ะว่าการจับมือคือการเปลี่ยนแปลงในด้านธุรกิจของเราอย่างไรบ้างคะ
จริงๆแล้วก็ เดิมของเราคือเราทำเพื่อชุมชนสังคม แต่ว่าเราก็ยังยึดอย่างนี้อยู่นะครับเป็นแกนหลักอยู่แล้วตลอดเวลา22ปีก็คือเรายังทำเหมือนเดิมแต่เพียงแต่ว่าเราอยากทำเรื่องของ ความยั่งยืนมากขึ้นก็คือต้องให้มีผลกำไรด้วยเพราะฉะนั้นคือมันก็ต้องทำให้เราทำงานหนักมากขึ้นที่จะทำให้ทั้งผลกำไรที่ตอบแทนแล้วก็ให้กับความสุขหรือเป็นแรงบันดาลใจกับผู้ชมอันนี้ต้อง ใช้ความสามารถอย่างมากขึ้นครับ
ซึ่งเราก็ขยายตลาดเนาะจากทีวีแล้วก็ต้องมีโซเชียลหลากหลายด้วย
ครับโซเชียลตอนนี้ก็จริงแล้วเรามีโซเชียลอยู่นานมากแล้วครับ
อืม
ก็ จำนวนคนติดตามก็ประมาณ 3.6 ล้านคนครับผม
อืม
ครับ
การทำธุรกิจครั้งนี้มีความคาดหวัง ยังไงบ้างคะ
จริงๆ อย่างแรกก็คือว่าเราก็อยากทำให้บริษัทเล็กๆของเราเนี่ยครับดำเนินต่อไปได้ในท่ามกลางกระแสที่มันค่อนข้างจะเชี่ยวกราดอยู่แต่ว่าก็ ด้วยผนึกกำลังของพันธมิตรต่างๆเนี่ยครับก็จะช่วยทำให้เราสามารถก้าวต่อไปได้ ส่วนของบูรพาเองนะครับมันก็จะกลายเป็นเหมือนกับธุรกิจเพื่อสังคมที่ยั่งยืนส่วน Culture นะครับก็จะกลายเป็นธุรกิจที่เกี่ยวกับเรื่องของคอนเทนต์ละครซีรีส์แล้วก็สารคดีครับ
เห็นว่ามีงาน fest
ตั้งเป้ารายได้นะครับก็ปีนี้250ครับแล้วก็จะเติบโตทุก 15% ของทุกปีครับ
เห็นว่านอกจากพวกคอนเทนต์แล้วก็ยังจะมีแบบ festival ด้วย
ใช่ครับปีนี้เป็น festival แรกครับเราก็ร่วมมือกับพันธมิตรของเรา ชื่อชูใจครับแล้วก็พันธมิตรอื่นๆด้วยที่จะร่วมกันสร้าง festival ครั้งนี้ครับ
การที่มีความหลากหลายในด้านคอนเทนต์มากๆเลยถือว่าเป็นการปรับตัวของนักธุรกิจยุคใหม่ด้านโซเชียลมีเดียไหมคะ
คือจริงแล้วหลักๆของ บูรพาเองนะครับคือ เราทำคอนเทนต์เพื่อ support พลังของผู้คน
อืม
แล้วก็สังคมเพราะฉะนั้นคือแกนหลักของเราคือ สังคมและความยั่งยืนอันนี้เป็นหลักเลยครับ
อืม
มีการปรับตัวเอา AI เข้ามา
จริงๆแล้วก็แอบทำไปค่อนข้างเยอะเหมือนกันครับ แต่ก็อยากจะอุบไว้ก่อน คือบางทีเทปเก่าๆที่เราเก็บไว้ 20 กว่าปีครับ มันก็ไม่สามารถจะเอากลับมาได้แล้ว แต่เราก็ด้วยเทคโนโลยีของ AI หรือว่าอย่างอื่นนะครับ มันสามารถจะ ดึงเทปเดิมๆ หรือว่า ไฟล์ดิจิตอลที่อันที่มันเป็นอนาล็อกอยู่ครับ มาเป็นดิจิตอลแล้วก็เดี๋ยวคงเอากลับมาให้ชมกันอีก นอกจากนั้นแล้วก็เราก็จะมีเรื่องราวต่างๆ ของผู้คนประมาณหลายหมื่นหลายพันเคสเนี่ยมันเป็น
อา
asset สำคัญที่เราจะเอามาทำต่อยอดในเรื่องของหนังละครซีรีส์ครับ
อยากเอาความทันสมัยของคนยุคใหม่มา
ใช่ครับ
บวกกับ ความเก่าแต่เอามาให้มันมีคุณค่าอย่างไรบ้าง
ก็ทุกวันนี้เราทำเรื่องของการสร้างแรงบันดาลใจอยู่แล้ว เคสเดิมๆก็ จากตัวเลขที่เราเห็นอยู่คือสมมติล่าสุดเราเพิ่งลงคลิปปูเย็นไป1นาที ไม่เกิน3วันได้ 1.2 ล้านวิว
อืม
ก็แสดงว่ามันมีคนยังให้ต้องการเรื่องของแรงบันดาลใจอยู่ครับ
ในรูปแบบที่เป็นพวกในเชิงสารคดีแสดงว่ายังยืนยันว่าก็ยังมีคนที่ยังสนใจในมุมมองนี้อยู่
จริงๆแล้วเมืองนอกสารคดีเป็น
อืม
อันดับ2ต่อจากบันเทิงเลยครับจริงแล้วตลาดใหญ่มาก แต่เพียงแต่ว่า เราเดินตลาดมาประมาณเกือบ 5-6 ปีแล้วครับ ก็จริงแล้วอยากจะพาพันธมิตรอื่นๆ เข้าไปลุยตลาดโลกด้วยกันด้วยจริงแล้วคือความต้องการของเรื่องของสารคดีในตลาดต่างประเทศมีค่อนข้างสูงครับ
ทีนี้ก็เปิดด้วยเรื่องของพี่บัวขาวนะครับของปีนี้ทำไมถึงเลือกเป็นพี่บัวขาวเป็นประเด็นเป็นต้นเรื่อง
ปีนี้ครับ ต่างชาติรู้จักเยอะครับ
อา
เราก็quick win ก่อนเลยครับ ครับผม จริงแล้วสารคดีของเราก็มีอยู่ค่อนข้างเยอะอยู่แล้ว พวกสัตว์ป่านี่คือต่างประเทศรู้จักครับ
ค่ะคิดว่าจุดแข็งของเราคืออะไรคะที่ทำให้ผู้คนทั้งโลกหรือว่าอยากที่จะเสพข่าวเรา
สนใจ
จริงๆ สิ่งที่เราไปได้ หลายปีแล้วคือสัตว์ป่า สัตว์ป่าเป็นภาษาสากล
อืม
แล้วก็สัตว์ป่าในเมืองไทยนะครับ มันก็จะเป็นที่เฉพาะถิ่น เพราะนั่นคือเมืองนอกเขาไม่มีแบบเรา
อืม
เพราะนั่นคือมันก็เลยเป็นสิ่งที่ง่ายที่สำหรับ ให้ทุกคนต่างประเทศเขาสนใจเรื่องของคอนเทนต์เราครับ
อืมตอน
และที่สำคัญคือเรื่องของ culture หรือท่องเที่ยวต่างๆเนี่ยครับ ตอนนี้ก็ฝรั่งก็สนใจค่อนข้างเยอะ
สังเกตได้ว่าจะพูดแค่คำว่าบูรพาใช่ไหมคะคือบูรพาคือจะ
ครับ
เป็นการเปลี่ยนผ่าน
ปะแปลง
ก็พอมันเป็นคำว่าทีวีไงเขาก็นึกว่าเราทำทีวีอย่างเดียวแต่นั่นคือเราทำออนไลน์ทำ
ค่ะ อา
on ground ทำโฆษณา
ค่ะ
ทำทุกอย่างแล้ว เพราะนั้นคือเราก็เลยคิดว่าบุรพาเนี่ยก็คือเป็นคำที่เราตัดทีวีออก
อา
ให้เหลือบุรพาคำเดียวครับผม
ขอบคุณ
เป็นการ rebrand
บุร ใช่ rebrand ด้วย
อืมสุดท้ายนี้ค่ะฝากติดตามหน่อยค่ะ
ครับผม ก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ทั้งบุรพาและเคาน์เตอร์นะครับ โดยที่บริษัทแม่คือ Millisecond จะเป็น ผู้ที่เข้ามาลงทุนในทั้ง2บริษัท 100% เต็มครับ
อืม โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
เกิดหน่อยครับไปนะครับ